สวัสดีครับโชคเก้าชั้นนะครับวันนี้เรามาพบกับ โชคเก้าชั้นเช่นเคยนะครับ เป็น ไม้ที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ โชคเก้าชั้นก็เป็นไม้กระแสนะครับที่ ทุก สวนทุก บ้านนะครับ ต้องการที่นำไปปลูกนะครับ ปัจจุบันก็มีการพัฒนาสายพันธุ์โชคเก้าชั้นหลากหลายนะครับ ก็มี ไม้ให้เลือกแล้วก็ ไม้ให้ติดตาม เยอะแยะนะครับไม่ว่าในกลุ่มโชคเก้าชั้น ในสังคมออนไลน์ใน Facebook ต่างๆนะครับ ปัจจุบันก็มีแพร่หลายอย่างมากนะครับโชคเก้าชั้นเป็นไม้กระแสที่กำลังมาแรงในปี 67-68 นี้นะครับ ท่านใดที่สนใจโชคเก้าชั้นนะครับ ก็ รีบ จัดหามาปลูกไว้ที่บ้านนะครับเพื่อเป็น ไม้มงคลนะครับสำหรับโชคเก้าชั้นก็จะนำพา สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ตามชื่อโชคเก้าชั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ฝาก ทุกท่านนะครับ ถ้า สนใจในโชคเก้าชั้นก็อย่าลืม นำมาเลี้ยงแล้วก็มีโอกาสขยายพันธุ์ก็สามารถที่จะ นำมาเป็น อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้นะครับในอนาคต โชคเก้าชั้นก็เป็นไม้ที่มีความหลากหลายมีความสวยงามทั้งรูปทรงและสีสันนะครับ มาดูต้นนี้นะครับเป็นไม้ด่าง ลูกทับทิมนะครับ ที่มีความด่าง ออก ชมพูเข้มนะครับ ใบใหม่ก็เริ่มจะชมพูเข้าแล้วนะครับ ก็เป็นลูกทับทิมนะครับซึ่ง ได้รับการพัฒนาแล้วนะครับทับทิมต้นนี้นะครับเป็นลูกทับทิม เป็นไม้ก้านยาวนะครับดูก้านเขาจะยาวนะครับ บางท่านปัจจุบันก็อาจจะชอบไม้ก้านสั้น หรือไม้ที่ยกก้านนะครับ แต่ไม้ก้านยาวก็มีเอกลักษณ์นะครับมีความสวยงาม ก็จะสามารถเลี้ยงบนสลับสวยงามเช่นกันนะครับสำหรับไม้ก้านยาวนะครับ ดูก้านเขาจะมีความ เข้มของสีนะครับ สีดำอมม่วงนะครับ ก็ กระดูกลายเส้นก็มีสีแดงนะครับ กระดูกลายเส้นสีแดงออกชมพูนะครับ พื้นใบก็มีความเขียวนะครับ แล้วก็ลายด่างก็เป็นลายด่างกระจายทั่วใบนะครับ เป็นไม้สายพัฒนาครับไม่ใช่ลายด่างฮาร์ปหรือฉลับนะครับ เป็น ออกแนวด่างฮาร์ป กระจายทั่วใบนะครับ วันนี้ก็แนะนำต้น โชคเก้าชั้นลูกทับทิมนะครับ ซึ่งเป็นไม้ ก้านยาวนะครับ ลักษณะของใบเขาก็จะคล้ายๆ ไม้แบล็ก เชื้อสายของ แบล็กดากอนนะครับ ก็เป็น รูปทรงขอบใบพลิ้วเล็กน้อยนะครับ แต่อาจจะไม่เหมือน ไม้แบล็กดากอนเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นสายพัฒนานะครับ ก็ได้รับการปรับปรุงสายพันธุ์มาแล้วนะครับ ก็มีความโดดเด่นเรื่อง สีสันและก็รูปทรงก็เริ่มจะบนสลับกันได้ดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม โชคเก้าชั้น Family เป็นประจำนะครับ วันนี้เราพามาชมไม้กระแสที่กำลังจะมาแรงในปี 68 หรือ 2568 นี้นะครับ หลายๆท่านก็ เริ่มที่จะ นำมาปลูกที่สวน แล้วก็เริ่มมีการ ขยายพันธุ์ ไปทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็เริ่มที่จะสนใจ โดยเฉพาะ ต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาไลฟ์สดใน หลายๆช่องทางนะครับ ก็ฝากโชคเก้าชั้นนะครับ ซึ่งเป็นกระแส ไม้ที่กำลังจะมาแรงในปี 2568 นะครับ ก็เป็นไม้ที่มีความสวยงาม ทรงกอดี สีดีนะครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่มีชื่อมงคลมากนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดตาม ชมคลิป เป็นประจำของพวกเรานะครับ ได้นำมาเสนอให้กับ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ